สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ วันนี้เราก็มาแวะที่ปั๊มน้ำมันนะคะ นี่โอ้โหนะคะ สวยมากเลย ห้องน้ำนะคะ นี่สุดหรูเลย นี่นะคะน้องอ่านก็โอ้โหเมารถหรือเปล่านะคะเนี่ยโอ้โหสวยมากโรงเตี๊ยมนะคะ มาถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ อันดับแรกก็จะไปเก็บไข่ตั๊กแตนก่อนนะคะ FC คิดฮอดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บกันเลยนะคะ รอบนี้ไม่รู้จะได้เยอะขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้รู้เนาะมาเลยค่ะโอ้โหแต่ว่าเห็นที่เป็นเนาๆเนี่ยใช่หมดเลยนะคะเนี่ยโอ้ยเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยโอ้โหได้แล้วนี่ โอ้เยอะมากเยอะมากเหมือนกัน เดี๋ยวคุณแม่จะนี่ก่อนนะคะนี่โอ้เดี๋ยวเอาตะกร้ามาใส่เลย แล้วก็คงจะได้เอาทรายออกแล้วล่ะค่ะ นี่ไงคะนี่ไข่ตั๊กแตนทั้งหมดเลยนะคะนี่มาปุ๊บเก็บปั๊บนะคะไม่รีรอเลยโอ้โหเยอะมาก รอบนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ
เห็นหลายบ่
เยอะอยู่พี่นี่เห็นตั้งแต่ทางเข้าเลยแหละFC ก็บอกว่าทำไมไม่ส่องตรงไข่ตั๊กแตนล่ะ นี่นะคะอุ้ยอันนี้แหละที่จะให้ดูนี่ไข่ตั๊กแตนนะคะนี่ อันนี้ก็ใช่เลยนี่ค่ะ นี่ที่เป็นเป็นแท่งๆนะคะนี่ที่เราเห็นกันนะคะนี่คือแท่งตั๊กแตนโอ้ยใหญ่มาก มีแต่ไข่จัมโบ้เลยนะคะนี่เพิ่งเริ่มอันนี้สตาร์ทแรกนะคะ นี่นะคะ FC ได้อยู่นะคะไข่รอบที่สองนี่ก็ถือว่าโอเคเพิ่งเริ่มนะนี่เพิ่งเริ่มเก็บได้อยู่แต่ไข่ทำไมมันอ้วนเนาะ FC หลอดมันยาวแล้วก็เป็นยังไงก็ไม่รู้นะ มันใหญ่ๆหรือว่ามันจะไข่มันจะออกลูกคาดินทรายแล้วบ่ นี่คุณแม่ก็จะเบาะเลยนะนี่ เราออกไปก็จะทำ ที่เบาะให้เขาเลยเพราะว่าเหมือน ดูเหมือนไข่ตั๊กแตนมันจะ ยังไงนะนี่ มันไข่ใหญ่นะคะนี่ แล้วก็ขุดเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้จะเอาทรายออกแล้วล่ะนะคะ ก็ให้กินหญ้าอีก กี่วันนี้ก็คงจะนั่นแล้วล่ะ ขายตัวแล้วนะคะขายเต็มท้องดูละ ที่มัน อยากจะขายก็คงจะ นั่นแล้วล่ะ วันนี้อันนู้นก็จะไปเก็บนะคะ มุ้งนู้นก็จะเก็บเหมือนกัน แต่จะเก็บฝั่งนี้ก่อน ว่าจะได้สักกี่ขีดนะคะหรือว่ากี่โลวันนี้ ก็มาลุ้นไปด้วยกัน ก็เยอะอยู่นะคะนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละเป็นแท่งๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยร่อนทรายออก นี่เราก็ค่อยๆขุดเข้าไป ไหนคะเห็นไหมนี่ โอ้ ก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ค่อยๆขุดเข้าแล้วก็นี่เก็บอ้าวนะคะ นี่โอ้โห นี่ค่ะ ไม่ได้ส่งให้ FC ดูเลย นี่นะคะ ขุดเข้าไปเรื่อยๆ นี่นะคะนี่ นี่3นี่ 1 2 3นี่ค่ะได้แล้ว ได้อีกแล้ว นี่ตัวที่จะขึ้นมาไข่ก็ ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะแต่เราต้องรีบๆเก็บนะคะ ก็เยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะเนี่ย อันนี้เพิ่งเริ่มต้น นี่โอ้ เพิ่งเจาะเข้ามาได้นิดเดียว ไข่สมบูรณ์มาก นี่ FC ถึงมันจะสั้นแต่มันก็หลอดใหญ่มาก นี่ โอ้โห แบบเยอะมากเลยนี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ดูกันนี่นี่นี่ เดี๋ยวเราค่อยไปร่อนทรายออก นี่นะคะ ไข่ตั๊กแตน นี่ โอ้ย อะไรปลิวๆ นี่นี่นี่ค่ะ นี่เป็นแท่งๆ นี่ FC นี่ ที่เราดูกันนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นแท่งแบบไหน นี่ใช่หมดเลยค่ะ นี่ที่เป็นหัวหัวอยู่แบบนี้นะ นี่เดี๋ยวเราก็เก็บเลยนะคะ นี่ แบบนี้เลย อันนี้สองนะคะ นี่นี่นี่ นี่ โอ้ หักละอัน นี่นะคะทุกคน ได้เยอะแล้ว โอ้โห ไม่รู้พ่อนิ่มเรียกอะไรเมื่อกี้นี่ ก็คงประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไลฟ์ก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวไลฟ์สดให้ FC ได้ทราบนะคะ ว่ามาถึงบ้านแล้วเด้อ เดี๋ยวคุณแม่ต้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝาก FC เพียงเท่านี้เด้อจ้ะนะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดเก็บไข่ตั๊กแตนกันเลยนะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ